ทานไม่หมดค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อคืนเราทานได้เพียงแค่ชุดเดียวเอง เช้านี้ก็เลยจะต้องมาจัดการให้หมดภายในวันนี้ เพิ่งจะกลับจากสวนค่ะ เวลาก็ใกล้ค่ำแล้วนะคะ ไม่อยากจะทำอาหารทานที่บ้าน อยากจะทานอย่างเดียวก็คือสิ่งนี้ค่ะ KFC ค่ะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ อยากทาน KFC วันนี้ ได้มาแล้ว ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เพื่อนๆมาดูซิว่า <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเราจะได้อะไรแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ
ใครอยากคิดนะคะว่าสิ่งที่เราได้มาหนึ่งแถมหนึ่งนั้นจะเยอะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ลองมาดูว่าเราจะทานได้แค่ไหนนะคะ
น้ำจิ้มเทมาเยอะเลยนะ นอกจากเขาให้มาแล้วนะ คุณครูก็ยังเทมาอีกนะคะ นี่ค่ะ นี่อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่านี่คือ นี่ค่ะ แกะแล้วนะคะ นี่ ชุดละสองร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะพักผ่อนกันแล้ว เป็นเวลาของคุณครูแล้วนะคะ ที่จะต้องหาอาหารเพื่อรับประทานค่ะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ เป็น KFC ที่ทานไม่หมดเมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นภาระแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณครูก็เลยจะต้องมาจัดการอุ่นค่ะนี่ ตอนนี้เราก็ต้องอาศัยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เป็นอุปกรณ์เลิศเลยนะคะ ที่คุณครูจะต้องใช้เป็นประจำค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ส่งกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ KFC ค่ะ เมื่อวานทานไม่หมด ซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่ง ลูกๆก็ช่วยทานแล้วนะคะ แต่ยังทานไม่หมด วันนี้ก็เลยต้องเอามาทานนะคะ เมื่อวานหมดไปแล้วนะคะ หนึ่งถังค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งถัง คุณครูก็เลยจัดการเอาไปอุ่นด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทานกันเลยนะคะ ทานกับมันบด มันบด มา ขออนุญาตทานมือนะคะ นี่ค่ะ หอม ยังกรอบเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย นึกอยากทานมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อวันหยุดลูกก็เลยจัดให้ ทานไม่หมด ตอนนี้คุณครูก็เลยต้องมา ทานคนเดียว ร้อน แต่กรอบ เนื้อเขาน่าทานมากเลย จะทานลำบากนิดนึงนะคะ เพราะมันร้อนค่ะ นี่ ชิ้นนี้ใหญ่มากเลยเพื่อนๆค่ะเนี่ย เนี่ย ใหญ่มากๆ แล้วก็ยังมีเนี่ยค่ะ พวกนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนเนื้อ เนื้อไก่ นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนลำตัว ใหญ่มาก น่าจะทานไม่หมดแน่ ทานกับมันบดนะคะ อันนี้คุณครูไม่ได้อุ่นนะคะ แต่ก็ อร่อยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะขอทานส่วนที่เหลือก่อนนะคะ แล้วก็จะเข้าสวนค่ะ เพราะว่าเมื่อวานคุณครูไปเจอปัญหาที่บ้านสวนนะคะ ก็เราไม่ได้เข้าไปใช้ งานตรงนั้นเลย พอเห็นตกใจมากเลยนะคะ เพื่อนๆชายคาด้านหลังนะคะ พังค่ะ พังลงมาแล้วหมดอายุ ก็วันนี้ก็เลยตามช่างมา เดี๋ยวคุณครูก็จะไปดูนิดนึงนะคะว่าช่างจะดำเนินการให้คุณครูได้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มเริ่มละ เริ่มเครียดแล้ว เพราะตัวเลขคงจะ หลายอยู่นะคะ ไปดูที่ว่าจะแก้ไขเบื้องต้นได้หรือไม่ ถ้าแก้ไขเบื้องต้นไม่ได้ก็คงจะต้องรื้อหลังคา เพราะคุณครูดูแล้วมันสภาพปลวกเนี่ยทาน เขากินขึ้นไปถึงบนหลังคาแล้วนะคะ ก็ เป็นอันว่า <laughs> งานนี้เด็ดดอกไม้สะเทือนดวงดาว ไปเดี๋ยวไปดูกับคุณครูเลยนะคะ ว่าบ้านสวนของคุณครูที่ไม่ได้ใช้มาน่าจะเกินสิบปีนั่นน่ะ อาการสภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวทานก่อน